ชุบชีวิตด้วยจิตงาม กายคือเรือนแห่งจิต จิตคือเรือนแห่งปัญญา พี่เลี้ยงของจิตคือสติ สติดูแลจิตงามก่อเกิดปัญญา กิเลสดูแลจิตทรามก่อเกิดอวิชชา จิตที่ฝึกดีใฝ่งาม สติปัญญาจะคอยติดตามตักเตือน ส่งเสริมให้ชีวิตสุขสงบสบาย จิตที่ต่ำทรามใฝ่เลว กิเลสอวิชชาจะคอยเหยียบย่ำยุแหย่ยุยง ฉุดรั้งให้ชีวิตทุกข์สับสนวุ่นวาย ชีวิตดำเนินสะดวกด้วยจิตงาม ชีวิตตกต่ำลำบากด้วยจิตเลว สติดีจิตงามปัญญาชอบพฤติกรรมดี กิเลสหนาจิตเลวปัญญามืดพฤติกรรมเลว จิตงาม กายจะอย่างไรก็งดงามน่ายกย่อง จิตเลว กายสวยงามแค่ไหนก็ต่ำตมน่าสมเพช สติก่อปัญญาฆ่ากิเลส จิตจึงงาม ชีวิตก็งดงาม ขอให้ชีวิตจิตใจของทุกๆท่าน สดใสสวยงามเทอญ